คือตอนนี้กวางกำลังจะขึ้นสะพานนะคะ มันน่ากลัวมากแล้วก็เงียบมาก ตอนนี้ขึ้นสะพานแล้ว แล้วก็ขนลุกด้วยโอ้ย ตอนนี้กวางกำลังเข้าสู่บริเวณวัดนะคะ สังเกตได้ว่าทั้งมืดแล้วก็ เงียบมากเลย แล้วก็เดี๋ยวกวางขออนุญาตรีบขับหน่อยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้กวางรู้สึกแปลกๆกับ เหมือนกวาง ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ คือ จะบอกว่ากวางได้กลิ่นชัดมาก เดี๋ยวกวางขอรีบออกหน่อยนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว ขอทำใจก่อนนะคือพอจะนึกภาพออกไหมคะว่าแบบ งานเผามันเป็นยังไง เนี่ยแบบโอ๊ยกวางจะบอกว่ากวางออกมานอกวัดแล้วอะแบบตอนแรกที่กวางอยู่ข้างในอะมันยังไม่ชัดขนาดเนี้ยแล้วกวางแบบขนลุก โอ๊ยกลิ่นมาอีกแล้วอะ คือไม่ได้มาลบหลู่นะ